คุณเต้ยให้สายด่วน หนึ่ง เมษายน ห้าสิบ นะคะ เข้าล่าง ศูนย์ห้า เต็มๆเลยนะคะ แต่คุณเต้ยให้เลขลับมาก่อนนะคะสำหรับเลขลับของคุณเต้ยให้มางวดนี้ก็คือเลข ห้าหนึ่ง ให้มาหางเดียวเม็ดเดียวเลยนะคะสำหรับเลขลับของคุณเต้ย
ต่อกันที่ เลขเด็ดประจำวันนะครับ งวดที่แล้วก็ได้ห้าสิบนะครับแต่เลขอาจจะมีหลายชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ สามสิบสองตัวไปกลับก็ยี่สิบสี่ตัวนะครับวันศุกร์เดือนเมษาชุดเต็มล่างไม่ตัดครับก็มี เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง หกห้า หกศูนย์ หกสอง สามห้า สามศูนย์ สามสอง สองห้า สองศูนย์และสองสองนะครับเก้าสองนี่เชียร์เลยนะครับเป็นเลขมงคลด้วยนะครับหลายๆคนก็ฝันได้เก้าสองนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับเลขของเลขเด่นประจำวันนะครับ
วันนี้นะคะ สิบหก เมษายนค่ะ ของอาจารย์เทพพิทักษ์โชคค่ะ สามตัวเด่นจัดเน้นที่ สี่ เก้า ห้า ห้า สาม สอง หก หนึ่ง สี่ และ สาม หก ห้า นะคะ ตัด สอง ตัวเด่นเน้นย้ำหวยออกวันศุกร์เน้นย้ำกันที่ หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สาม และ ห้า สาม นะคะ กันด้วยที่ สาม สอง ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ
วิ่งบนนะคะให้เด่นเลขสามกับเลขแปดมีชุดเลขสองตัวให้นะคะมี สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด แปด แล้วก็ชุดเลขสามตัวนะคะทั้งตรงแล้วก็โต๊ดด้วยนะคะถ้าชอบก็จะมี สาม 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 หก สาม สาม เจ็ด สาม สาม แปด สาม หก หก สาม หก แปด
เลขของ แอดเทพนะครับแอดเทพห้าเก้าสาม ห้าสองสาม สองเก้าสาม ห้าเก้าเก้าสาม ห้าสามสองสาม ห้าสองสองเก้า อันนี้สูตรสามตัวบนก็ห้าเก้าสาม ห้าสองสามนะครับ จากแอดเทพมิเตพาหูหติอุอักกสะอันนี้คือคาถาขอหวยไหมครับเนี่ย
สำหรับชุดสามตัวของแอดอุทัยสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายน มี สองแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ สองแปดห้า สามแปดห้า และ สี่แปดห้า ขอฟันชุดเดียวคือ สองแปดห้า สำหรับเม็ดเดียว หก ประตู
สถิตินะคะ สองตัวบนนะคะ ในเดือนเมษายนที่ออกบ่อยๆนะคะ เน้นย้ำเลขนี้เลยนะคะ เลขเบิ้ลค่ะที่ชอบมาคือเลขเด่น แปดแปด นั่นเองนะคะ เลขสองตัวที่ออกบ่อยนะคะ สองตัวบนในเดือนเมษายนอย่างนี้ค่ะ คือเลขเด่น สองเก้า สามหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็เด่น แปดแปด นะคะ แต่ที่มาหนึ่งครั้งค่ะ ศูนย์ก็มาดีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า สองศูนย์ ค่ะตัวกลับ หกศูนย์ ก็มาด้วยนะคะ ทั้ง ศูนย์หก หกศูนย์ นะคะ และถ้าดูที่เลขเบิ้ลที่มาบ่อยที่สุดนะคะ ใน สอง ตัวบนเดือนเมษาคือเลข แปดแปด แล้วก็ หกหก นะคะ นำสถิติมาให้ทุกท่านได้ดูกัน หรือ